สวัสดีจ้าทุกคนค่ะวันนี้โตโต้ยืนอยู่ที่เมืองเฮลมอนนะคะ เป็นเมืองที่ ใกล้จะถึงประเทศเบลเยียมค่ะวันนี้มาบ้านน้องสาวพ่อใหญ่นะคะก็พากันแวะตรงนี้นิดนึง จะพาทุกคนชมบ้านแปลกๆนะคะอาจจะเป็นบ้านในอนาคตของโตโต้ที่ร้อยเอ็ดที่เมืองไทยของเราก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะคะเกือบ30องศาเลยทีเดียวค่ะแวะตรงนี้นิดนึงนะคะพาทุกคนมาชมบ้านแปลกๆค่ะ ด้านหน้าที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบ้านนะคะเป็นล็อกเป็นล็อกหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ว่าได้ค่ะ ด้านบนก็คือ3ชั้นเลยทีเดียวนะคะแต่ตรงนี้ก็ผู้คนอาศัยอยู่เต็มหมดแล้วนะคะ เราเห็นความแปลกเราก็แวะนิดหนึ่งค่ะสักครู่เดียวก็จะเดินทางไปบ้านน้องสาวนะคะห่างจากตรงนี้ไปขับรถไปแค่10กว่านาทีเท่านั้นเองค่ะ พาทุกคนชมนิดหนึ่งนะคะเผื่อได้ไปสร้างไว้ที่ร้อยเอ็ดนะคะจะได้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับบ้านแบบนี้ก็มีอีกที่เมืองหนึ่งคือเมืองรอตเตอร์ดัมนะคะแต่ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่สร้าง อันดับแรกๆสำหรับบ้านทรงแบบนี้ค่ะ ใครที่กำลังสร้างบ้านหรือว่ายังไม่มีแบบบ้านก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะคะแต่ละล็อกก็คือ1ครอบครัวค่ะ สำหรับครอบครัวเล็กๆถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะอยู่กันสัก2คนหรือว่า3คนลูกด้วยพอดีพองามค่ะ ร่มรื่นเหมือนกันนะคะ แต่ที่เมืองรอตเตอร์ดัมจะถือว่าใหญ่กว่าตรงนี้นะคะจะวนกันกว้างกว่านี้ค่ะ ก็พาทุกคนวนชมนิดหนึ่งนะคะมอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้านก็คือของบ้านหลังนี้เลยทีเดียวค่ะ สำหรับบ้านแบบนี้โตโต้ก็ขึ้นไปครั้งหนึ่งนะคะแต่ไม่ใช่ที่เมืองนี้ค่ะที่เมืองรอตเตอร์ดัม บ้านแบบนี้มี3ชั้นนะคะชั้นล่างก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ชั้น2ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องกินข้าวต่างๆค่ะชั้น3ก็จะเป็นห้องนอนใต้หลังคาพอดีนะคะ ชั้น2ก็สามารถทำเป็นตู้หนังสือเป็นอะไรได้นะคะห้องพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ครัวไหนจะทำเป็นห้องอะไรแต่ละชั้นแต่ที่แน่ๆคือมี3ชั้นค่ะ แต่ละห้องก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะคะการสร้างของเขาก็ถือว่าดีเลยทีเดียวแบบก็ ดีนะคะ ทนลมทนฝนดีสำหรับโตโต้ว่าครัวเล็กๆน่าสนใจเหมือนกันนะคะแต่ต้องจับกลุ่มกันสร้างสัก 5-6 ครอบครัวหรือว่า 10 ครอบครัวขึ้นไปดีกว่าค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า